การระบาดของ COVID-19 ในประเทศเพื่อนบ้านทำให้พื้นที่ชายแดนนั้นถูกคุมเข้มมากขึ้นนะคะ ฟังเผินๆก็อาจจะมองได้ว่าน่าจะทำให้การลักลอบข้ามแดนทำได้ยากค่ะ แต่มีข้อน่าสังเกตที่ไทย พี บี เอส ได้ตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกพบว่าช่วงนี้อาชีพนำพาคนข้ามแดนกลับประเทศได้รับความนิยมมากกว่าเดิม ติดตามใน The Exit ค่ะ
ชายชาวเมียนมาสามคนนี้ปักหลักอยู่ริมลำน้ำรวกพรมแดนระหว่างชายแดนไทยกับประเทศเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย คนกลุ่มนี้อ้างกับทีมข่าวว่าพวกเขาช่วยเหลือนำพาคนข้ามไปและข้ามกลับพรมแดนได้ ทีมข่าวจึงสนใจสอบถามเรื่องราคาค่าใช้จ่าย เมื่อสอบถามราคาเราจึงทราบว่า
ผู้หญิงก็ต้อง
ค่านำพาข้ามแดนคิดราคาคนละ หนึ่งพันบาท
ขี่คอ
ใช้วิธีเดินทางข้ามน้ำในช่วงเวลาพบค่ำ
ผู้หญิงข้ามกี่บาท
คนละพันหรือว่าทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
คนละ
คนละคนละพัน
หากต้องการข้ามพรมแดนชายกลุ่มนี้จะเตรียมพื้นที่ด้วยวิธีการนำไม้ไผ่คั่นลวด
แล้วไปนอนไหนอ่ะเข้าไปนี่ได้เลยอ่ะจีวันได้เลยเหรอ
กี่วันปิด
หีบเพลงเพื่อสะดวกต่อการเดินข้าม พวกเขายังอ้างต่ออีกว่าพาคนข้ามไปหลบในจังหวัดท่าขี้เหล็กก่อนเดินทางต่อไปในพื้นที่อื่นๆของประเทศเมียนมาได้
แล้วข้ามไปนี้ไปจะไปจะไปนอนไหนได้มั่ง แต่ถ้ามันข้ามไปมันจะไปอยู่ตรงไหนได้วะเนี่ย
ဘယ်မှာတော့နေလို့ရတယ်တဲ့ရတယ်
มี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 
โอเคโอเคရတယ်လာလာ လာ
มีตังก็ไปไหนก็ไปได้
ถ้ามีตังเข้าไปได้
เออ
จุดที่ทีมข่าวยืนอยู่ตรงนี้อยู่ในพื้นที่เกษตรของฝั่งไทยมีป่าไผ่และมีต้นไม้ขึ้นทึบ ลักษณะภูมิประเทศแบบนี้ช่วยให้หลบเลี่ยงสายตาของเจ้าหน้าที่ได้ ขณะที่บริเวณฝั่งตรงข้ามประเทศเมียนมาอยู่ติดกับกำแพงด้านข้างทางเข้าสถานบันเทิงโรงแรมวันจีวัน หลังจากเกิดวิกฤตไวรัส COVID-19 ช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งสองฝ่ายปิดชายแดนระหว่างกัน เหลือเพียงสะพานแห่งที่สองที่เปิดให้ขนส่งสินค้า ทำให้แนวป่าลำน้ำสายลำน้ำรวกเป็นจุดที่พบการลักลอบข้ามไปมาของผู้มีผลประโยชน์ธุรกิจใต้ดินบริเวณชายแดนโดยเฉพาะสินค้าผิดกฎหมาย เนื่องจากมีท่าน้ำอยู่หลายแห่ง อดีตพนักงานสาวไทยในจังหวัดท่าขี้เหล็กเปิดเผยว่าขบวนการนำพาคนข้ามประเทศยังมีอยู่จริงโดยเฉพาะหญิงชาวไทยที่ต้องการข้ามไปทำงานในสถานบันเทิงวันจีวัน ส่วนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่มีประวัติเฝ้าระวังผิดกฎหมายหรือบางคนมีสารต้องการหรือสารเสพติดอยู่ในตัวจึงเลือกช่องทางธรรมชาติ ราคาการข้ามในช่วงสถานการณ์ปกติตกอยู่คนละ เจ็ดพัน บาทแต่หลังมีการระบาดของ COVID-19 ทำให้ราคาเพิ่มสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คือคนที่กลับมาทางธรรมชาติคือคนที่อยู่แบบนานไม่ยอมมาต่อบัตรอ่าก็จะใช้ข้ามมา แล้วส่วนมากคนที่ว่าเขาข้ามให้คนข้ามอย่างมีรถรถรถพาข้ามด่านเขาเรียกว่ารถ พาอ้อมด่าน คือพวกนี้ก็จะเป็นพวกไม่ปลอดมีสารอ่าถ้าเกิดโดนอย่างเงี้ยอย่างอย่างแม่จันมันทำก็เด่นๆก็สองสามหมื่นไง
ขณะที่มาตรการตามแนวชายแดนของกองกำลังผาเมืองปัจจุบันได้รับการเสริมลวดหีบเพลงตลอดแนวถนนเลียบชายแดนแม่สายไปจนถึงพื้นที่แม่ฟ้าหลวงและเชียงแสนระยะทางกว่าหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร รวมไปถึงการเสริมกำลังทหารเข้าไปตรวจเจ็ดชุดจากเดิมที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ทีมข่าวไทย พี บี เอส สำรวจมาตรการป้องกันตามแนวชายแดนเริ่มจากพื้นที่ลำน้ำรวกซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของอำเภอแม่สายติดจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา กับเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่สามกองกำลังผาเมือง พบแนวชายแดนเสริมมาตรการเข้มงวดเช่นติดไฟโซลาร์เซลล์ในพื้นที่อับรวมไปถึงติดกล้องอินฟราเรดสามร้อยหกสิบองศาเพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหว
อัศวินศูนย์สี่ห้าวสอง
ปสอง
ยาทราบวสิบหกครับพี่
สิบหกห้า
วสองแปดครับวหนึ่ง อารักษ์ครับ
สองแปด
นอกจากการเสริมอุปกรณ์ต่างๆตามแนวชายแดนแล้วพื้นที่บริเวณนี้ยังได้เพิ่มกำลังทหารอีกหลายชุดมีภารกิจหลักคือการเดินตรวจตราจุดเสี่ยงและซ่อมแซมอุปกรณ์ตามแนวชายแดน ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองระบุว่าปัจจุบันพื้นที่แนวชายแดนไทยเมียนมาได้เสริมมาตรการป้องกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งในห้วงเวลา สอง สัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่พบมีการจับผู้ลักลอบเข้ามาในประเทศไทย
จากการมีข่าวเรื่องการระบาดครับผมได้เพิ่มกำลังเข้ามาตามแนวชายแดนตามริมแม่น้ำสายเนี่ย อีกสองร้อยหกสิบคนนะที่เพิ่มเข้ามาตั้งแต่วันวันที่สามสิบแล้วนะครับต่างๆเพราะฉะนั้นในพื้นที่ชายแดนเนี่ยกำลังเราจะค่อนข้างหนาแน่น ในการในการที่จะดูตามจุดต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้มีการลักลอบเข้ามาแล้วก็ จากที่เราทำเนี่ยก็ไม่มีไม่มีการลักลอบเข้ามาแล้วนะครับผมผมยืนยันว่าไม่มีการลักลอบเข้ามา ในขณะที่เราประสานทางเมียนมาเนี่ยเขาก็เพิ่มกำลังเข้ามาในในแนวชายแดนในพื้นที่ของเขาเนี่ยสองกองร้อยที่ที่จะดูแลทั้งฝั่งเรากับฝั่งฝั่งเมียนมาครับ
ไม่เพียงแต่มาตรการป้องกันตามแนวชายแดนพื้นที่อำเภอแม่สายก็มีความเข้มงวดโดยเฉพาะการตรวจสอบแรงงานที่ลักลอบเข้ามาทำงานในฝั่งไทย
เรามี สี่สิบหก ชุดปฏิบัติการ
จัดหางานครับของชุดแรกครับ
วางตามกำลังตามแนวชายแดนทั้งหมดนะครับ
ไปแม่สาย
มีกองกำลังของ
ผาหมีห้วยไคร้ครับ
ผากองกำลังผาเมืองนะครับ
อ่าคันนี้นั่งรถกับกับอำเภอได้ครับ
วางกำลังไว้ตามแนวชายแดนช่องทางธรรมชาติทั้งหมดนะครับ
รถนำ ของของตชดครับตชดที่จะไปโซนไหนครับ
จำนวนสี่สิบหก ชุดปฏิบัติการนะครับ
ชุดหนึ่งแม่สาย
ซึ่งถือว่าเป็นการ
แม่สายคือผาหมีห้วยไคร้แยกเป็นสองส่วนเลยครับ
ป้องกัน เข้มข้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการลักลอบผ่านเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ
อ่าตชดขยับเลยครับ
ไร่สวนส้มเนื้อที่กว่า สองร้อยสี่สิบ ไร่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านผาหมี ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมาย เนื่องจากมีแรงงานต่างชาติหลายคนทำงานอยู่ที่นี่ สอบถามทราบว่ามีแรงงานทั้งหมด สามสิบสอง คน ส่วนใหญ่มีสัญชาติเมียนมา จากการตรวจสอบหนังสือเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศ พบทั้งหมดเข้าอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งผลการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอแม่สาย ไม่พบมีการลักลอบเข้าประเทศแม้แต่รายเดียว สำหรับคนไทยที่ประสงค์เดินทางกลับจากประเทศเมียนมา สามารถประสานผ่านคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น หรือ ที บี ซี ฝ่ายเมียนมา เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการส่งตัวกลับ ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ส่งตัวคนไทยชุดแรกจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คน เดินทางกลับประเทศแล้ว ทั้งหมดจะถูกตรวจเพื่อค้นหาโรค และถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน แต่ในส่วนพนักงานของสถานบันเทิงวันจีวัน จะต้องเข้าตรวจอย่างเข้มงวด และเข้าข่ายเป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง